บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาท่านสหธรรมิกะทั้งหลาย เวลานี้การเวลา ที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้ว ขอท่านทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจรวบรวมกำลังใจ ให้ทรงอยู่ในอารมณ์ของบารมีสิบทัศ ตรวจใจดูว่าบารมีสิบทัศของท่านมีอาการครบถ้วนหรือไม่เพียงใด นี่ประการหนึ่งจรณะสิบห้าประการ เป็นข้อวัดปฏิบัติที่บรรดาภิกษุสมณเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายจะต้องประพฤติปฏิบัติ ท่านลงใคร่ครวญว่านับตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาถึงเวลานี้ จรณะสิบห้าประการของท่านมีครบถ้วนหรือไม่เพียงใด ถ้าหากว่าไม่มีการครบถ้วนแล้วก็ขอให้โปรดระมัดระวังควบคุมกำลังใจอยู่ให้เป็นปกติ สามารถควบคุม บารมีสิบประการกับจรณะสิบห้าให้ครบถ้วน มิฉะนั้นแล้วการอุปสมบทบรรพชาหรือว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ของท่านจะพลาดความหมาย นั่นก็คือต้องลงอบายภูมิ อันนี้เป็นคติของบรรดาท่านทั้งหลายที่ต้องคิดย่อยไว้เสมอ สำหรับต่อนนี้ไป ก็จะได้คุยกันเรื่องก่อนเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ขอภาวะการตายของผมครั้งที่สามมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง เพื่อเป็นนิทัศนะเพราะว่าคนทุกคนต้องตายด้วยกันทั้งหมด อย่าเพิ่งคิดว่าเราจะไม่ตาย แต่ถ้าว่าเมื่อตายแล้วนี่สิ เราจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะเขตที่จะตายก็มีอยู่ว่าอบายภูมิสี่ คือว่าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือว่าเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเทวดาเกิดเป็นพรหมหรือว่าไปพระนิพพาน การที่จะไปเกิดในที่ทุกสถานตามที่กล่าวมามันไปได้โดยอำนาจการกระทำของเรา ถ้าอารมณ์จิตคิดชั่วที่อย่างเดียวเราก็ไปเกิดในอบายภูมิ ถ้าอารมณ์จิตคิดดีก็ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง หรือว่าไปนิพพาน วันนี้ขอนำเรื่อง <coughs> ที่การที่ผมต้องเข้าถึงความตายวาระที่สาม เป็นอันว่าคราวนั้น หลังจากการตายวาระที่สองผ่านมา ภารกิจก็เต็มไปด้วยความหนักมากทั้งการก่อสร้างการบริหาร งานทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวบ้านท่านหางานให้ใช้ให้มาก ถึงแม้เวลาจะป่วยไข้ไม่สบายท่านก็อยากจะใช้พระ เวลาเช้าพระจะทำวัดสวดมนต์ชาวบ้านท่านก็อยากใช้ เวลาเย็นพระจะทำวัดสวดมนต์ชาวบ้านท่านก็อยากใช้ กลางคืนเวลาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานชาวบ้านท่านก็อยากใช้ แล้วว่าถ้าใช้ไม่ได้ท่านก็โกรธ ดูสภาวะเหมือนกับว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเป็นลูกจ้างของชาวบ้าน ในเวลานั้นอาศัยที่ผมได้ศึกษาจริยธรรมจากหลวงพ่อปานวัดบานมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พอมีความเข้าใจในเรื่องของจิต มีความรู้สึกว่าผมเองมีภาระหนักมาก จนกระทั่งมีความคิดเห็นว่าการเป็นฆราวาสมีความสบายมากกว่า เพราะอะไรเพราะว่าถูกชาวบ้านใช้ทั้งกลางวันกลางคืน งานประจำในสมณกิจก็ต้องทำงานปกครองก็ต้องทำงานก่อสร้างก็ก่อสร้างคราวเดียวหลายๆวัด มันก็หนักมากอยู่แล้วแต่ว่าชาวบ้านท่านก็ยังขยันใช้ การใช้พระบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าชาวบ้านเขาไปหาพระกันหากว่าท่านทั้งหลาย ได้เจโตปริยญาณท่านจะทราบ ว่าบางคนที่เข้ามานี่ สภาพ อาทิสมานกายเต็มไปด้วยการไฟเผา หรือว่ามีการถูกเครื่องพันธนาการมีอสันพาวุธสับฟันคนประเภทนี้อารมณ์ใจจะไม่มีความสุข เพราะนั่นอารมณ์อธิสมานกายของเขาเป็นอบายภูมิไปแล้ว แล้วก็มานั่งคิดว่าไฟเขาลุกท่วมตัวภายใน ถ้าเราจะไม่ทำให้เขาตามที่เขาต้องการถ้าเขาโกรธไฟมันก็จะลุกมากกว่านั้น ถ้าทำให้ไฟก็เสริมเหมือนกันเพราะในฐานะที่ใช้พระไม่ได้มาด้วยความเคารพนับถือ แต่ก็ได้พยายามด้วยความเมตตาจึงทำให้แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเลิก ถือว่าหนี้ที่จะต้องชำระแบบนั้นไม่มี จึงถือระเบียบเป็นสำคัญ เวลาใดเป็นเวลารับแขกเวลาใดเป็นเวลาทำงานประเภทไหน จะรักษาเวลานั้นโดยเคร่งครัด และจะไม่ให้อภิสิทธิ์แก่ใครทั้งหมด ถือทั้งนี้ถือว่าหมดกิจและหมดภาระที่จะพึงทำ มีภาระอยู่อย่างเดียวคือการทรงชีวิตอยู่เพื่อให้ธรรมะแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทเท่านั้น ฉะนั้นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องถ้าเนื่องเข้ามาแล้วก็จะถูกปฏิเสธทันที ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันไม่เกิดคุณไม่เกิดประโยชน์ เป็นอันว่าภาระในคราวนั้นผมหนักมากผมกำลังป่วย เกือบจะเดินไม่ไหวแต่ปีเดียวกันต้องสร้างอุโบสถทั้งสองหลังพร้อมกัน ผมก็พยายามเร่งรัดคิดว่าชีวิตจะไปไม่รอดเดินเกือบจะไม่ได้อยู่แล้ว เร่งรัดในการก่อสร้างพระอุโบสถสองหลังเสร็จภายในปีเดียว เมื่อทำการฝังลูกนิมิตเสร็จทำเดือนเดียวกัน หลังจากนั้นก็เดินทางเข้าโรงพยาบาลทันที การเข้าโรงพยาบาลคราวนี้ความจริงขณะที่ไปก็รู้สึกว่ามีแรง แต่พอเข้าไปถึงโรงพยาบาล ท่านผู้อำนวยการมาพบหน้าเขา ท่านถามว่ามาทำไม ก็ตอบท่านว่าต้องการให้หมอตรวจโรค ไม่ทราบว่าร่างกายมันเป็นอะไร ท่านก็จูงมือ เดินไปห้องคนไข้เป็นห้องพิเศษ และท่านก็บอกว่านิมนต์นอนในห้องนี้ ก็บอกกับท่านว่าวันนี้ต้องการให้หมอตรวจโรคแล้วก็สั่งยาไม่ใช่จะมานอนที่โรงพยาบาล ท่านผู้อำนวยการผู้มีจิตอารีท่านบอกว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลไม่ใช่วัด อำนาจเด็ดขาดอยู่ที่หมอเวลานี้ท่านเป็นคนไข้ ท่านต้องปฏิบัติตามคำสั่งของหมอยังจะกลับวัดไม่ได้ จนกว่าหมอจะสั่งให้กลับ เป็นอันว่าในเมื่ออยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องตามใจท่าน วันที่ไปและก่อนที่ไปก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรแต่ความจริงหมอเห็นหน้าแล้วท่านทราบ <coughs> พอตกเวลากลางคืน อาการประหลาดทางร่างกายมันก็ปรากฏ นั่นคือการจุกเสียกแน่นมันเกิดขึ้นในเวลาประมาณใกล้ๆจะสองทุ่ม มันจุกมันเสียดมันแน่นขึ้นมาเต็มหน้าอกจนเกือบจะหายใจไม่ไหว ก็ต้องอาศัยอานาปานุสติกรรมฐานเข้าข่ม คือกำหนดจับลมหายใจเขาออกให้มีอารมณ์เป็นฌาน ถ้าจิตเป็นพอจิตเข้าถึง สมาธิอันดับที่สุดก็ปรากฏว่าไม่รู้สึกว่ามันมีทุกขเวทนา ต้องทรงอาการอยู่อย่างนั้นจนกว่าทางร่างกายมันจะคลายตัว เมื่อเวลาผ่านไปชั่วโมงเศษๆมันก็หาย อาการจุกเสียดก็หายก็เลิกก็ถอนสมาธิ ใช้อารมณ์ใคร่ครวญอารมณ์จิตตามปกติ แต่ขอบอกให้ท่านทราบว่าพอผมเดินเข้าโรงพยาบาล ในขณะเดียวกันนั้นก็มีความรู้สึกอยู่ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายสำหรับเรา มันต้องตายแน่ ทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีสำหรับเรา เวลานี้พ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มี เวลาที่มีคนเขาไปเยี่ยมเขาไปถามเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ ก็เลยบอกให้เขาทราบว่าเรื่องอื่นห้ามพูด เวลานี้มาเยี่ยมคนไข้จะถามได้อย่างเดียวว่าอาการมันเป็นยังไงบ้าง เรื่องทรัพย์สินเรื่องญาติเรื่องพี่เรื่องน้องห้ามพูดทั้งหมด <coughs> แล้วเวลานี้ไม่มีอะไรทั้งหมดแม้แต่ร่างกายนี้มันก็ยังจะตายแล้วจะห่วงอะไรกับทรัพย์สมบัติ <coughs> หรือว่าจะไปสนใจอะไรกับญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง <coughs> ความจริงการป่วยคราวนั้นก็ยังมีบุคคลผู้เห็นแก่ตัวไปใช้อีก ใช้ตรวจนั่นตรวจนี่ก็นึกรู้สึกสงสารคนพวกนี้ เมื่ออยู่ดีๆไม่ชอบรอบชอบลงนรกพอเขาเอ่ยเอ่ยปากใช้ก็เห็นว่าอธิสมานกายของเขามีไฟท่วมขึ้นมาทันที <coughs> นี่เป็นอันว่าท่านผู้นั้นเป็นอบายเป็นสัตว์ในอบายภูมิเสร็จแล้วก็ทำให้ แต่ว่านี่การป่วยขึ้นเข้ามาวันที่สอง เวลาเดียวกันอาการจุกเสียดมันก็เกิดขึ้น เหมือนวันที่หนึ่ง ก็ต้องรวบรวมกำลังของสมาธิในด้านอานาปานุสติกรรมฐาน <coughs> ข่มอารมณ์พอจิตเป็นสมาธิความรู้สึกในทุกขเวทนามันก็หายไป พอถึงวันที่สาม เวลาประมาณทุ่มเศษ มีความรู้สึกว่าเจ้าอาการป่วยอย่างนี้มันจะต้องปรากฏอีก จึงได้เรียกพยาบาลมาคอยไขเตียงในอยู่ในสภาพนั่ง มีหลังเพียงสบาย แล้วบอกให้พยาบาลออกจากห้องไป แต่ก่อนที่แกจะออกจากห้องบอกว่าขอให้ใส่กุญแจข้างนอกไปด้วย เป็นอนุว่าก็เลยตั้งท่าเสียก่อน เกรงว่าเจ้าจุกเจ้าเสียดมันจะมา การตั้งท่าก็คือจับอารมณ์เป็นสมาธิด้วยอานาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบกัน พอเริ่มใจสบายก็ปลดอารมณ์ลงมาถึงอุปจารสมาธิ พิจารณาทุกข์ของร่างกาย ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าชาติวิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์นี่มันเป็นของจริง ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มันก็จริง มรณะมีทุกขังก่อนจะตายมันเป็นทุกข์ก็จริง เป็นอันว่าขันธ์ห้านี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ขันธ์ห้าไม่ได้อำนวยประโยชน์ความสุขให้แก่เราเลย เมื่อมีความรู้สึกอย่างนั้นใจสบาย คิดว่าถ้าขันธ์ห้ามันจะพังเสียได้เวลานี้ก็ดี เราจะได้หมดสภาวะแห่งความเป็นทาส เพราะในเมื่อขันธ์ห้ามันทรงอยู่เราก็เป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมอยู่ตลอดไป ต้องปรนเปรอมันด้วยประการทั้งปวง บริหารตัวของตัวเองยังไม่พอยังจะต้องรับใช้นอกรีดนอกรอยของฆราวาสที่ไม่มีจริยธรรม หรือว่าไม่มีมันญาติอยู่อีก อาการอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปถ้าขันธ์ห้ามันพัง เราพอใจและขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก เพราะมันเป็นทุกข์ขึ้นชื่อว่าสมบัติใดๆที่มีอยู่ในโลกไม่จะไม่มีสำหรับเราอีก เพราะขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราไม่ต้องการ หลังจากนั้นก็คุมกำลังใจให้เป็นสมาธิจิตก็มีอารมณ์สงบ ความจริงจิตเข้าถึงจุดสงบรวดเร็วมาก มีความสุขมีความเอิบอิ่ม ร่างกายมันจะเป็นยังไงจิตไม่รับรองไม่รับทราบ มาตอนนี้พอมีอารมณ์สบายใจมีความสุขใจมีความปลอดโปร่งร่างกายมันจะจุกมันจะเสียดไม่รับรู้ ไม่รู้มันซะเลย เวลานั้นก็เห็นภาพท่านท่านหนึ่ง เป็นพรหมสวยมาก เพราะว่าเรื่องของเทวดาและเรื่องของพรหมนี่ผมฝึกมากับพ่อปานมันเป็นอาการชิน ไม่มีอะไรเป็นของแปลกเพราะพบกันจนชิน ในขณะนั้น ก็รู้ว่าพรหมท่านผู้นั้นคือสามบดีพรหม ท่านมายืนอยู่ข้างหน้า ท่านก็เรียกบอกว่าสัมภเกสี เวลานี้สมเด็จนิมนต์ท่านให้ไปพบ พอท่านพูดอย่างนั้นก็เลยบอกว่าอ้าวตกลงไปก็ไป สมเด็จไหนท่านผู้ฟังไม่ต้องรับทราบ อย่าไม่บอกท่านว่าสมเด็จท่านผู้นั้นคือใคร เมื่อท่านเดินไปก็ตามท่านไป แต่พอไอ้กายอีกกายหนึ่งมันออกจากกายเนื้อก็รู้สึกว่ามันมีความสวยสดงดงามมีความปลอดโปร่ง มีความเบามีกายใสรัศมีกายผ่องใสมากกว่าครามการตายครั้งที่สอง ยังได้มีความรู้สึกว่าภารกิจของเราที่มาก เวลานั้นรู้สึกว่าการเจริญกรรมฐานในแบบนั่งสมาธิใช้เวลานานๆจะไม่มีเลย มีแต่อารมณ์ใจปกติที่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็ถ้าเราไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ในที่สุดสภาวะทั้งหมดมันจะสลายตัว ใครเขาจะด่าใครจะสรรเสริญไม่สนใจ สร้างใจสบายไว้เป็นปกติถือว่านัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เรื่องการนินทาว่าร้ายนี่ผมไม่สนใจมานาน มันมีความสุขใจเขาจะว่าเขาจะชมก็ช่างเขามันเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเรามีอย่างเดียวรักษากำลังใจให้เข้าถูกตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอน ก็มีการคุมบารมีสิบมีจรณะสิบห้าเป็นสำคัญ แล้วก็ทำลายนิวรณ์ห้าประการควบคุมอารมณ์ตามจริต ตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงสอนอันนี้ผมทำผมได้เสมอ ถือว่าเป็นอารมณ์ปกติ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักจะคุยอยู่จะทำงานอยู่ปกติผมไม่ปล่อยอารมณ์ แม้แต่ทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ยิ่งดีเป็นโอกาสมาก เมื่อท่านพรหมท่านผู้นั้นพาเดินชมสวรรค์ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงสวรรค์ชั้นที่หก แล้วก็ผ่านรูปพรหมตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่แปดต่อชั้นที่เก้า เวลานั้นดูมันว่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเวลาขึ้นไป ท่านก็ชี้ไปทางซ้ายมือท่านบอกว่าดินแดนทางซ้ายมือนี่ที่อากาศแลดูระยับคล้ายกับ เพชรทอแสงพระอาทิตย์ <coughs> สะท้อนแสงพระอาทิตย์ แพรวพราวไปหมดท่านบอกนั่นแดนของอรูปพรหม อรูปพรหมนี่ไม่ได้อยู่เหนือรูปพรหมขึ้นไปเป็นแดนอีกแดนหนึ่งต่างหาก และท่านก็ชวนชมมาชมเขตของพรหมทั้งหมดถึงพรหมชั้นที่สิบหก และท่านก็ชี้ให้ดูท้องฟ้าต่ำๆท่านบอกว่าสมเด็จอยู่บนโน้น ท่านขึ้นไปแต่ผู้เดียวก็แล้วกัน ความจริงการขึ้นไปตั้งแต่ต้นถึงพรหมชั้นที่สิบหกรู้สึกว่ามีแรงดีมาก <coughs> แต่ว่าตอนที่จะขึ้นไปต่อไปนี้สิ เมื่อก้าวเท้าขึ้นไปทีแรกรู้สึกว่าหมดแรง เหมือนกับคนไม่มีกำลังกายจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าได้รับคำว่าเป็นคำสั่ง ว่าเดินไปอย่างคนโผเพโผเพ ขึ้นไปก็ไปพบอาการอาคารหลังหนึ่ง พื้นและรั้วพื้นที่ดินและรั้วกำแพงแก้วมีซุ้มสวยสดงดงามมาก ด้านนอกประตูหน้าหน้าซุ้มประตูนะเหมือนกับประซุ้มวัดนี่แหละ แต่มันสวยกว่ามากมีพรหมสี่ท่าน ด้านในก็มีพรหมสี่ท่านพรหมแท้หรือไม่แท้ผมก็ไม่รู้เห็นแต่งตัวเหมือนพรหมแต่สวยมาก เดินเข้าไปภายในดูพื้นที่เดินเหมือนกับแก้วผสมทอง เดินเข้าไปพบอาคารสามหลังมันสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าดินแดนของ พรหมชั้นที่สิบหก ถึงบรรดาสวรรค์และพรหมแล้วถ้าพรหมชั้นที่สิบหกนี่สวยมาก แต่ว่าที่นี้สวยกว่านั้น การเดินไปมันหมดแรง ก็เดินไปถึงข้างหน้าอาคารสามหลังคล้ายๆกับหอระฆังแต่ก็สวยสดงดงามเป็นพิเศษ จึงไปนอนลงไปที่นั้นดูพื้นคล้ายๆแก้วผสมทองไปหมด ทั่วบริเวณ ขณะที่นอนลงไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็พอดี ตาเห็นพระองค์หนึ่ง เดินมาทางด้านทิศตะวันออก เปล่งฉับพลันรังสีรัศมีอุปการสวยสดงดงามมาก ท่านเดินเข้ามาทางกำแพงไม่ได้เข้าทางประตู มีความรู้สึกว่าท่านจะเข้าได้ยังไง ก็พอดี พอท่านเดินมาถึงกำแพงกำแพงมันก็แยกตัว หดเข้าไปเป็นช่องให้ท่านเข้ามา ท่านเลยมาแล้วกำแพงมันก็ติดกันก็รู้สึกแปลกใจ ท่านมาถึงท่านก็มานั่งลงที่ผมนอนผมก็เลยลงมาข้างล่าง นมัสการท่าน ท่านก็ถามว่ามีความรู้เคยคิดบ้างไหมว่าอยากจะมาพระนิพพาน ตอนนั้นใครๆเขาก็ว่านิพพานศูนย์กันทั้งนั้น ผมก็เลยบอกท่านว่าเพราะผมไม่มีแรง ผมไม่เคยคิดที่จะมานิพพาน ท่านท่านบอกว่าเคยรู้เคยมีความเข้าใจไหมว่านิพพานนั้นอยู่ที่ไหน ก็กราบเรียนท่านว่าไม่รู้ ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร ก็ตอบว่าไม่รู้ท่านถามว่าพรหมชั้นที่สิบหกรู้จักไหม ก็บอกว่ารู้จักเพราะผ่านมาแล้วแต่ก็เลยบอกว่าถ้าเลยพรหมชั้นที่สิบหกเขาเรียกกันว่านิพพาน นิพพานไม่ใช่มีสภาวะศูนย์นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งสำหรับกิเลส นิพพานเป็นแดนที่มีความสุข ท่านก็ย้ำถามอีกว่าอยากจะมานิพพานไหม ก็ตอบท่านบอกว่าไม่เคยอยากจะมาเพราะไม่เคยคิดว่าไอ้คำว่านิพพานนี่จะถึงได้ในชาตินี้ นี่ขอเล่าลัดๆเพราะเวลาเหลืออีกสองสามนาที ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ว่าเดี๋ยวจะรู้ ท่านก็ชี้ดูท่อนไม้สิบท่อนสั้นๆ เป็นไม้บางๆสั้นๆท่านเรียกพระมาเก้าองค์ มีหลวงพ่อปานอาจารย์เป็นองค์ที่สาม พระเก้าองค์มาถึงก็หยิบไม้องค์ละท่อนละท่อนละท่อนแบกเดินไปอย่างสบายไม่รู้สึกว่าหนัก ไม้มันสิบท่อนก็เหลือหนึ่งท่อนท่านก็สั่งบอกว่าถ้าเช่นนั้นเธอ จงแบกไม้ท่อนนั้น ผมก็เลยตอบท่านบอกแบกไม่ไหว แต่ก็บอกว่าไหวหรือไม่ไหวก็ต้องแบก ผมเข้าไปได้ก็ตั้งท่ายักแย่ยักยัน คิดว่าไม้มันจะหนักพอจับเข้าจริงๆไม้มันเบาเหมือนกระดาษเอาขึ้นบ่ารู้สึกว่ากำลังไม่ทราบว่ามาจากไหนเดินแบบสบาย จะตามพระผู้นั้นไปพอเดินไปได้หน่อยหนึ่งท่านก็เรียกมาบอกเอาไม้วางซะก่อน ท่านบอกว่ากำลังใจของเธอเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆมานิพพานได้ในชาตินี้ แต่แต่ว่าเธอยังจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ต้องกลับไปก่อน เวลานี้เธอสนใจในสมาบัติคือสมถภาวนามากกว่าวิปัสสนาภาวนา มีวิปัสสนาภาวนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ฉะนั้นเวลาที่จะเข้าเขตนี้จึงไม่มีกำลัง กลับไปตั้งใจฝึกฝนในด้านวิปัสสนาภาวนา แล้วในที่สุดจะมีโอกาสมาในที่นี้ได้ แล้วก็ท่านแนะนำสั่งสอนมาเขากล่าวโดยย่อ ว่าจงอย่าคิดยึดถืออะไรทั้งหมดในโลก ร่างกายก็ดีญาติก็ดีพี่ก็ดีน้องก็ดีพ่อก็ดีแม่ก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างจงอย่ายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อเราวางภาระในขันธ์ห้าเสียได้แล้วแล้วก็วางภาระทุกอย่างในโลกเสียได้หมด คนประเภทนี้เมื่อสิ้นชีพสังขารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องเข้าถึงพระนิพพานทุกคน อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนสาธรรมิกะ วันนี้ต้องย่อมากเพราะเวลาไม่พอ สำหรับวาระแห่งการตายครั้งที่สามตั้งแต่เริ่มบอกกันมาก็หวังว่าพอจะเป็นแนวทางของท่านทั้งหลาย ที่จะมีความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติสมณธรรมว่าไม่ต้องไปนั่งหลับตาเพียงเสมอไป เวลาลืมตามีความสำคัญให้วางภาระของสังขารเสียหมดอย่าไปยุ่งกับนิวรณ์ห้าประการ และตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานผลพระนิพพานย่อมจะมีแก่ท่านได้สมความปรารถนา สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเวลาก่อนกรรมฐานนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วขอทุกท่านผู้รับฟัง จงมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลหากประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ